เผยข้อมูล HUAWEI Mate 50 series เตรียมเปิดตัวปีนี้ อาจใช้ 5G ได้ จะมีทั้งเวอร์ชัน Kirin 9000 และ Snapdragon 8 Gen 1 สวัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ วันนี้ผมก็มีโค้ดส่วนลดจาก Shopee มาแจกนะครับสำหรับคนที่ช็อปผ่านแอปเท่านั้นนะครับ สนใจอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อปี 2020 ทางหัวเว่ยได้เปิดตัว HUAWEI Mate 40 series ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ได้ผ่านมา 2 ปีแล้วนะครับ แต่ HUAWEI Mate 50 series ก็ยังไม่ได้เปิดตัวมาสักทีนะครับทำให้หลายคนกังวลว่าสมาร์ทโฟน Mate Series อาจถูกยกเลิกการพัฒนาไปแล้วครับ ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ เพราะมีข้อมูลว่า HUAWEI Mate 50 series จะเปิดตัวได้ในปีนี้ครับ โดยแหล่งข่าวจากประเทศจีนได้เผยว่า HUAWEI Mate 50 series จะเปิดตัวอย่างแน่นอนในปีนี้ โดยจะใช้ชิปที่ผลิตบนสถาปัตยกรรมระดับ 14 นาโนเมตร เพื่อหลบเลี่ยงข้อจำกัดของรัฐบาลสหรัฐ และจะใช้ชิปประมวลผล Kirin 9000 5G และ Snapdragon 8 Gen 1 คละกันไป และน่าจะสามารถใช้ 5G ได้ด้วยครับ แต่ตอนนี้ข้อมูลของ HUAWEI Mate 50 series ยังมีอยู่น้อยมากครับ และยังไม่สามารถยืนยันการเปิดตัวได้นะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ